ปี สองพันเจ็ด เนี้ยถือว่าเป็นปีที่ผมจำได้ดีเลยทีเดียวเลยล่ะครับ เพราะในวงการเกมปีนั้นน่ะมีเกมที่ออกมาให้เราได้เล่นกันหนักๆทั้งนั้นเลย ทั้ง Mass Effect Series เอ่ย Crysis Series Uncharted ภาคแรก และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับผม Assassin's Creed ภาคแรก ด้วยความที่ผมมีเจ้าเครื่อง พี เอส สาม อ้วนดำลูกรัก ผมจึงไม่พลาดที่จะเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ และในเกมที่ผมกล่าวมาถึงทั้งหมด ผมโคตร enjoy กับ Assassin's Creed ที่สุดเลย <laughs> การที่เราได้ไปเล่นเป็นนักฆ่าจากยุคสงครามครูเสดครั้งที่สาม ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แม่ อาจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ผมอาจจะได้ดูหนังเรื่อง Kingdom of Heaven ของปู่ Ridley Scott มาก็เป็นได้ครับ ก็เลยทำให้ผมอินได้ไม่ยากเลย Assassin's Creed ภาคแรกนั้นจะให้เราได้รับบทเป็น อ่า
الطائر بن لا أحد.
ชื่ออ่านยากชิบเป่งเลย แต่นั่นแหละครับ เราคือมือสังหารฉมัง ขององค์กรนักฆ่าที่นำโดยอัลมูอัลลิม
影分身の術。
โดยเนื้อเรื่องผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ผมเลยขอข้ามไปละกัน เอาแค่นี้พอประมาณดีกว่า แต่สิ่งที่ผมว้าวในยุคนั้นก็คือระบบเปิดแมปของแผนที่ที่ผมเล่นกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ย้ำก่อนนะครับว่าณขณะนั้นน่ะปี สองพันเจ็ด นะครับ เพราะว่าไอ้ระบบปีนหอคอยเปิดแมปเนี่ย หรือว่า Tower System ของ Ubisoft เนี่ย พี่แกนำมาใช้จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเกมพี่แกทุกเกมไปแล้ว จะลุยเกาะรุกใน Far Cry สาม ก็ปีนหอ ไปตะลุยยอดแดนเขาสูงในคิรัต ก็ต้องปีนหอคอยเปิดแมป การเป็นสุดยอดแฮกเกอร์ในเมืองชิคาโกเอยก็ต้องคอยหาเสา ซี ที โอ เอส เปิดแมป โอ้โห แม่เจ้า นี่มึงจะตามหลอกหลอนกูไปทุกเกมไม่ได้ ในเกมใหม่ๆ ที่ใช้ระบบ Tower ได้อย่างสร้างสรรค์เนี่ย ผมยกให้ The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับ ที่ได้หยิบยกระบบ Tower เปิดแมปมาใช้ แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้น แต่ผมจะมาเสริมตรงนี้แล้วก็ขยายส่วนนี้ต่อนะครับ ขอพักเอาไว้ก่อน แล้วอะไรล่ะ คือข้อเสียของระบบ Tower System นั่นก็คือความสปอยของระบบที่แม่งบอกกับเราทุกอย่างเกินไป ในสมัยที่ผมเล่น Assassin's Creed หนึ่ง ออกใหม่ๆ หรือลากยาวมาจน Far Cry สาม ที่เราต่างก็รู้จักและ enjoy กับมันมากๆ นั่นก็เพราะว่าแผนที่ในเกมณขณะนั้นนะครับ มันไม่ได้มีขนาดใหญ่จนกลวงเหมือนในปัจจุบัน การที่ Ubisoft มักง่ายทำแผนที่เหมือนกับว่า เฮ้ย ทำมาใหญ่ๆ แล้วกูมากลัวที่หลังว่ามันจะไม่มีอะไร กูก็ค่อยมายัด collectible มาให้ player หรือพวกเราเนี่ยเก็บเรียงกัน แต่คำถามก็คือของที่เราตามเก็บในฉากข้างทางอ่ะ มันสำคัญไหม ใช่ครับ มันไม่ได้เพิ่มมิติการเล่นให้กับเราหรือเหล่า player มากนัก ยกตัวอย่างใน Far Cry สี่ นะครับ เอ หรือผมจะพูดว่า Far Cry สามจุดห้า ดีล่ะ ที่มันก็เหมือนภาคสามเปียบ
Welcome to Kyrat!
แค่ว่า อาร์ เจ เราแม่งขับช้างขี่รถยิงปืนได้แล้วอ้อแม่งใช้ grappling hook เนี่ย ปีนหน้าผาได้อีกนะ นอกจากนั้นแม่งก็เหมือนเดิมหมด ต่างกันแค่เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็จะประมาณ อาร์ เจ ชายหนุ่มผู้ไม่รู้อะไร อีกแล้ว เดินทางมายังคิรัตเพื่อทำตามคำขอของแม่เขา คือมึงเดินทางมายังประเทศที่แม่งมีสงครามภายในหรือ Civil War กันอยู่เนี่ย โดยที่มึงไม่หาข่าวสารมาก่อนเลยหรือไงวะ พอ อาร์ เจ เดินทางมาถึงนะครับ อาร์ เจ ก็จะได้พบกับประเทศเหี้ยเนี่ยที่แม่งผู้คนทิ้งภาษาแม่กันไปหมดแล้ว แม่งพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าผมอีก
Mm. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up!
แถมในประเทศแม่งก็มีการจัดแข่งกีฬาสีกันอยู่นะครับ เพราะคีรัตแม่งมีอยู่สองสี สีแดงกับสีน้ำเงิน ที่ก็แข่งแย่งชิงอำนาจกันแบบเอาเป็นเอาตาย ใช่ครับ แม่งฆ่ากันเอาเป็นเอาตายเลยแหละ นี่แหละครับ เนื้อเรื่องที่ผมเล่าอาจจะเอาฮานิดนึง กลับมาที่ระบบที่ผมบ่นไปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ Far Cry สี่ มันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย คงความเป็น Ubisoft Formula แบบจ๋าๆมาก แต่ก็ยังดีนะครับที่ภาค หก นั้นน่ะได้พัฒนาขึ้นมาบ้าง ในด้านของการรับ quest ที่ เอ็น พี ซี เล่ารายละเอียดคร่าวๆของ quest ให้ฟังแล้วก็มีการเล่าภูมิหลังของตัวละคร การนำระบบของเกมในค่ายออกมาต่อยอดได้ดี เช่นการที่เราต้องสร้าง Settlement เหมือนที่เกมนั้นดึงมาจากภาค Valhalla Assassin's Creed นะครับ และที่สำคัญภาษาไทยในเกมแม่งแปลโคตรดี แปลแบบทันยุคทันสมัย คือ หรือผมจะฝอยถึงซีรีส์ที่ผมทั้งรักทั้งเกลียดอย่าง Watch Dogs ที่ผมโคตรปวดหัวกับการเล่นในสมัยภาคแรกมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นอะคอมที่ผมใช้แม่งเป็น เอ เอ็ม ดี ทั้งเครื่อง ประสิทธิภาพในการเล่นเกม Watch Dogs ภาคแรกใน เอ เอ็ม ดี System นั้นห่วยกว่า Intel Nvidia ตามข่าวนั่นเลยครับ หลักฐานชั้นดีเลย นั่นแหละครับปัญหาของผมที่ผมเจอตอนนั้น ผมจำได้ดีเลยว่าเจ้า Radeon ห้าเจ็ดศูนย์ ของผมนั้นเข้าเล่นเกมแทบไม่ได้ มันเศร้าจริงๆนะครับ แต่ผมก็ทนเล่นจนจบ เพราะว่าไฮมาก ตอนที่เปิดตัวในงาน อี ทรี เปิดตัวเกม Watch Dogs ใครที่ทันผม ผมคิดว่าน่าจำกันได้ โอ้โห กราฟิกสุดแสนจะสวยงาม ระบบฟิสิกส์การเคลื่อนไหวที่สมจริง ประกอบกับเราคือแฮกเกอร์ ที่ไม่มีอะไรมาฉุดรั้งให้ผมจะไม่ซื้อเกมนี้แน่นอน แล้วก็ นั่นแหละครับ ทุกอย่างแม่งคือการหลอกลวง แม่งเหมือนผมโดน scam ตัวเกมออกมาโดน downgrade ยับ ความสวยงาม ความ realistic ที่แสดงให้ผมเห็นวันนั้น แม่งไม่เคยมีอยู่จริง พ่วงกลับมาพร้อมกับระบบเดิมๆซ้ำซาก การเปิด map จากเสา ซี ที โอ เอส ทำลายลังโจร อืม สมกับที่ผมกล่าวไปจริงๆ ผมนะ โคตรทั้งรักทั้งเกลียดแม่งจริงๆ กลับมาที่ฝั่ง Assassin's Creed กันก่อนครับ ตอนที่เรานั้นได้เล่นเป็น เอ็น ซี โอ เดี๋ยวก่อน ผมรู้ว่าเพื่อนๆนั้นจะบอกว่าเฮ้ยผมพูดซ้ำเกี่ยวกับ Assassin's Creed แต่ว่า เอ็น ซี โอ อ่ะ ผมเข้าใจนะว่าแม่ง Bad Ass แต่มึงเลิก Bad Ass กับ เอ็น ซี โอ ก่อนได้ไหม ผมโคตรเบื่อหน้าแม่งเลย ไปทุกเกม ไปทุกภาค ต่อให้ไม่มีความเกี่ยวข้อง มึงก็ยังไปโผล่เป็นชุด Ubisoft นั้นเหมือนปลาสำลักน้ำอะครับ คือไปต่อไม่ได้ ทั้งๆที่ระบบ System ภายในของ Assassin's Creed คือเป็นเกมที่แม่งคอยผลักดันให้วงการเกม Open World ตื่นตัว เพราะสามารถผลักดันให้เพื่อนๆร่วมวงการ ต่างก็เข็นเกมแนว Open World ออกมากันเป็นแถว หลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ทุกคนทุกค่ายทำแต่เกมแนว platformer แต่พอ Assassin's Creed สาม จบลงในไตรภาคของ Desmond ก็อย่างที่ผมบอก Ubisoft แม่งกลายเป็นปลาช็อกน้ำเลย คือจะหยิบจับทำอะไรก็ดูขืนๆไปหมด ยังดีนะครับที่ภาคที่สี่ทำออกมาได้ดีในระบบเดินเรือ แต่นอกจากเดินเรือและระบบสำรวจ นอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ ตามสูตรเลย ปีนที่สูงเปิด map เก็บ collectible ข้างทางหาของที่ไม่จำเป็นมากมายในโลกกว้างใหญ่ อ่า นี่ยังไม่รวมระบบ combat สุดเทพที่ทุกคนต่างเรียกขานนะครับ ไอ้ระบบเคาน์เตอร์กู้โลกเนี่ย อืม ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในอันตรายสักแค่ไหน ตกอยู่ในวงล้อมศัตรูสักเท่าไหร่ ขอแค่คุณกดจังหวะให้ถูก ทุกอย่างจบ จนเกมต่างๆก็นำไปใช้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shadow of Mordor ที่ก็มีดราม่ากันว่าผู้พัฒนาแซวว่า เฮ้ย มึงเอาโค้ด Assassin สอง ไปใช้หรือเปล่าวะ หรือใน Batman Arkham Series แล้วก็ Mad Max เอ๊ะ หลังๆนี่มันเกมของ Warner ทั้งหมดเลยนี่ว่า เอาละ เหมือนผมจะบ่นส่วนนี้มาพักหนึ่งละ ผมขอกลับไปส่วนขยายของตัวอย่างเกมที่นำระบบ Ubisoft มาพัฒนาให้ดีขึ้นก่อน อย่างที่ผมติดไว้ว่า The Legend of Zelda Breath of the Wild นั้นนำระบบ Tower มาทำได้ดีเพราะอะไร เพราะว่าต่อให้เราปีนหอคอยเปิดใช้งานหอคอยแล้ว Fog Map จะหาย แต่ Map จะไม่โชว์อะไรไร้สาระเลย นั่นแปลว่า Player หรือเรา Link จะไม่รู้สี่รู้แปดเลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่โดยรอบ หาได้เพียง Tower อีกจุดเท่านั้น ที่เรานั้นได้ใช้ Sheikah Slate นั้นส่องดูจากหอคอยเท่านั้นแหละครับ ทำให้การออกสำรวจมีค่ากับเรามาก ยิ่งเกม map ใหญ่มีอะไรให้เราค้นหา แต่ว่าเรานั้นไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ เราจะอยากรู้เองโดยธรรมชาติครับ นั่นแหละคือธรรมชาติของมนุษย์ ยิ่งไม่รู้ก็ยิ่งอยากจะรู้ และอีกเกมหนึ่งก็คือ Horizon Zero Dawn ของน้องเอลอย ที่เราต้องปีนตัวเจ้าทอเน็กอะครับ ไอตัวไดโนเสาร์หัวยาว เอ้ยไม่ใช่หัวยาวสิ คอยาว ขึ้นไปเพื่อที่จะเปิด map แต่กว่าจะกระโดดขึ้นไปได้อีกก็ต้องหาทางขึ้น ต้องรอมันเดินกลับมา บางทีก็เจอศัตรูเฝ้าอยู่ ผมอะประสบการณ์ผมเลยนะ ผมเจอไอ้พวก Snapmaw ครับ ไม่ Snapmaw หรือ Snapmaw วะ เออ ไอตัวจระเข้นั่นแหละครับ มันขวางอยู่ ผมก็ต้องเคลียร์ก่อนกว่าที่ผมจะขึ้นไปเปิด map ในเจ้าตัวทอนเน็กได้ <sighs> เหนื่อย ทำให้การเปิด map ของน้องเอลอยครับ มันท้าทายและสนุกมากยิ่งขึ้น แต่ Ubisoft อะครับทำยังไงก็ทำตามนั้น spoil ผู้เล่นแม่งหมดเลย จน map อะหมดความน่าสนใจ ที่ผมกล่าวมามันก็ไม่น่าจะเกินจริงใช่ไหมครับเพื่อนๆ ใน Assassin's Creed ยุคใหม่อย่าง Origin Odyssey Valhalla หรือก็คือไตรภาคของน้องเลล่าแหละครับ เหมือนจะดีนะ ใส่ความเป็น อาร์ พี จี Open World แบบสุดๆลงไปเลยจ้า สุดยอดนักฆ่ากู จิ้มทีเดียวไม่ตาย เพราะเลเวลไม่ถึง อืม
Run.
กลับมาพร้อมกับการเปิด map ที่สุดแสนจะท้าทาย อืม
I should probably not climb on this.
เชี่ย นี่มันเหมือนเดิมเลยนี่หว่า แค่มึงเป็น อาร์ พี จี เก็บเวลเต็มรูปแบบเท่านั้นเอง ยังไม่นับไอ้ระบบ Micro Transaction หรือว่าระบบเติมตังค์ที่เราซื้อ Helix ที่เป็นสกุลเงินในเกมนะครับ มาซื้อพวก Cosmetic อีก พูดเรื่องนี้น่าจะยาวกว่าเดิม ไม่เรียกพูดสิครับ ต้องเรียกว่าผมบ่นมากกว่า คือผมไม่ว่าหรอกครับ ไอ้ระบบเติมตังค์ซื้อของ เพราะสมัยเนี้ยแม่งทุกเกมก็เป็นเรื่องธรรมดาของโลกวงการเกมไปละ แต่ผมจะขอแค่ว่าขอให้มันแฟร์และสมเหตุสมผลกับเราในด้านเนื้อเรื่องก็ได้ หรือว่าจะเอาตลกโปกฮาก็ได้ แล้วแต่พี่ท่านจะใส่มา แต่ขอแค่แฟร์กับเราผู้เล่นอย่างเราๆก็พอ ที่จริงผม enjoy กับ Odyssey นะครับ เป็นภาคที่ผมพูดแล้วว่าถือว่าสนุกที่สุด ต่อยอดจาก Origin มา แต่พอมา Valhalla ผมเล่นแล้วต้องขอสารภาพเลยว่า ขอขอโทษเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆ Valhalla ก่อนนะครับ แต่ผมอะเล่นแล้วง่วงมาก คือเกมมันเหงานะครับ เกมมันเหงามาก มันไม่มีความดนตรีประกอบตะเดวตะเดวเหมือน Odyssey เลย คือมันเป็นเกมที่ซ้ำซากและขาดซึ่งไอเดียในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆแบบสุดๆ สำหรับผมอะ World Event คือตัวชูโรงของภาคนี้เลย แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานอะจะพยายามเหมือน Witcher สามมากเกินไปหรือเปล่า ที่อยากจะพยายามให้การเล่าเรื่องใน quest หลัก quest รองหรือว่า อีเวนต์สุ่มให้เหมือนกับ The Witcher สาม แต่ผมก็ถือว่าหลายๆ quest ทำได้ดีเลยนะครับ ยิ่ง World Event เนี่ยผมชอบมาก แต่ถึงผมจะเล่นไม่จบ แต่แอดหมวยอะครับ เล่นจนจบ เพราะว่าเสียดายเงินที่ pre-order มา สองพันเจ็ดร้อย และกดตัว Deluxe ไป แต่พอ ดี แอล ซี Dawn of Ragnarok ออก แอดหมวยก็บอกว่าไม่ไหวแล้วครับ ขอทำใจเล่นก่อน ขอทำใจพักก่อน เดี๋ยวหลับคาจอยอีก น่าสงสารเธอจริงๆนะครับ ณ ตอนนี้ ผมคิดว่าผมได้บ่น Ubisoft ที่เรารักมาก็เยอะแล้ว ตอนนี้ผมมาขอชื่นชมเขาสักหน่อยดีกว่า สิ่งแรกที่ต้องขอชมและขอบอกเลย เกมค่ายเนี้ยภาพเกมสวยมาก และไม่กินสเปคเท่าไหร่ คือปรับกลางๆก็ยังสวยอยู่เลยครับ อันเนี้ยผมขอชมเลยตั้งแต่ เอ ซี หนึ่ง ยันปัจจุบันภาพสวยมาก ยิ่ง Far Cry ไม่ต้องพูดถึงครับ สวยที่สุดเลยในเรื่องของ environment หรือสภาพแวดล้อมในโลกของเกม Watch Dogs ถึงเกมภาคแรกมันจะสแคมผมไปก็เถอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าภาพก็สวยอยู่ดี ยิ่งภาคสอง ภาคสามไม่ต้องพูดถึงครับ เปิดเลยได้ก็สวยโคตรๆเลยครับ เนื้อเรื่องในเกมถึงผมจะบ่น แต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าสนุกทุกครั้งที่ได้เล่น และติดตามความเป็นไปในโลกของเกมแต่ละซีรีส์ทั้ง เอ ซี ซีรีส์ที่หลังๆมาอาจจะดูหลุดคอนเซปต์กลายเป็นอภินิหารดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไปบ้าง Far Cry Series Watch Dogs Series เนี่ย ซึ่งแต่ละซีรีส์ก็มีจุดขายแตกต่างกันออกไป โดยรวมผมก็ต้องยกเครดิตให้กับผู้กำกับและผู้พัฒนาบทเลยนะครับ ยกนิ้วให้พวกเขาเลยจริงๆ สุดท้ายผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอนาคตอันใกล้เนี้ย Ubisoft ของเราที่เราทั้งรักทั้งชังมันเนี่ย จะเซอร์ไพรส์อะไรผมอีกหรือเพื่อนๆได้อีก เพราะผมยังเชื่อนะครับว่ามนต์เสน่ห์ของ Ubisoft นั้นไม่ได้หายไปไหน เดี๋ยวยักษ์ใหญ่ตนเนี้ยก็จะกลับมาได้เสมอนั่นแหละ เพราะในมือของ Ubisoft นั้นมีเกมมากมายเป็นกระบุงเลยครับ ที่พร้อมจะมาสานต่อทั้ง Rayman เอย Hero Might Magic ที่ผมโคตรรักเลย ผมคิดถึงเกมนี้มากเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยแหละครับ Anno Series Splinter Cell ที่ผมก็โคตรจะคิดถึงเหมือนกัน คิดถึงลุงแซมมากๆเลย เพราะตอนนี้ลุงงูเราก็ไปดีเหมือนที่เพื่อนๆก็รู้กันใช่ไหมครับ เหลือแต่ลุงแซมนี่แหละเมื่อไหร่จะกลับมาสักที The Settlers Prince of Persia อื้อหือ Prince of Persia เนี่ยเลื่อนแล้วเลื่อนอีกล่าสุดก็บอกว่าเลื่อนอีกแล้ว เมื่อไหร่จะมาผมคิดถึงเจ้าชายเสียเหลือเกิน พอก่อนครับ อีกเยอะเลยแหละ พูดแล้วผมก็คิดถึงเหลือเกิน เพื่อนๆก็คิดแบบเดียวผมใช่ไหมครับอ้อแล้วอีกเกมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Just Dance ที่ยิ่งพัฒนาก็ยิ่งดีขึ้น เพลงในแต่ละปีก็ดีๆทั้งนั้นเลย แอดหมวยนี่ถึงขั้นไปซื้อ พี เอส Move มาเล่นกันเลยครับ แล้วบังคับให้ผมเต้นอีกต่างหาก โอ้โห คิดดูสิครับ สภาพคนที่แบบว่าอวบๆ เต้นเหนื่อยขนาดไหน ในวันนี้เป็นการพูดไม่สิ ผมต้องเรียกว่าเป็นการบ่นเสียมากกว่า กึ่งทอล์กกึ่งพอดแคสต์ครั้งที่สองของช่องเราเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะถูกใจมากขนาดไหน ผมเองก็เป็นคนที่ขี้บ่นไปเรื่อย หวังว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อกันเสียก่อน ยังไงเพื่อนๆถ้ายังรักเราและยังชอบในผลงานของช่องเรา ก็กดไลค์เป็นกำลังใจ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมอาจจะมาบ่นเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังอีก ก็อย่าลืมกดกระดิ่งรอรับชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ พวกเรา Lucky Republic ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ที่กระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ
Did I ever tell you what the definition of insanity is? Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy.
มึงบอกว่าความ insanity แม่งคือการทำอะไรซ้ำซากวนๆทำอยู่อย่างเดียว แล้วหวังให้ผลมันจะแตกต่างออกไปในทุกครั้ง มึงบ้าหรือเปล่า?